ถึงจะเป็นงานหิน อุ๋งอิ๋งก็ผ่านไปได้ งานอีหยังหินสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสู้ผู้สู้คนนะครับเด้อ มาพอมาพบกันในเวลาตกค่ำย่ำเย็น ทางช่องไทยสีเกตชาแนล ในเวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีพี่น้อง อีหยังเป็นงานหินสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ล่าสุดพี่น้อง ในขณะที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกำลังเข้าห้องอัด กำลังสิเข้าห้องอัดเมื่อหกชั่วโมงที่แล้วนี่ ทางด้านครูตั้ม ครูตั้มนครินทร์พันไทย เพิ่นได้ออกมาเปิดเผยทางช่องเฟซส่วนตัวของเพิ่นนะครับเนาะ เพลง แฮชแท็กเพชรชาวดิน มีทั้งหมดห้าทำนองในเพลงเดียว ไม่ยากและก็ไม่ง่าย ถือว่าเป็นเพลงโชว์ที่ยิ่งใหญ่ อีกเพลงที่เขียนให้อุ๋งอิ๋ง และผมเชื่อมือโปรดิวเซอร์ ต้องควบคุม ต้องคุมร้องออกมาดีครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่ชาย ใส่แฮช อีโมจิรูปหัวใจ ทนายเอกิติศักดิ์ เร็วๆนี้ทุกโรงภาพยนตร์ แฮชแท็ก ขายออก เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว เพิ่นก็ได้ส่งกำลังใจให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ส่งกำลังใจให้ลูกศิษย์อุ๋งอิ๋งสู้ๆเด้อนาง อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพง ทางด้านบอสโจ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ทางช่องส่วนตัวของเพิ่นเชกเช่นเดียวกัน พ่อมางานหนังคายอ้อ ลูกสาวเข้าห้องอัดคายอ้อ อยู่คนละจังหวัดส่งกำลังใจเด้อลูกราบรื่นเฮ่งเฮ่งปังปัง สำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ณขณะนี้เนาะเวลาหกโมงกว่าๆเนี่ยกำลังเดินทางแล้วครับ เดินทางมาทางจังหวัดชัยภูมิ ออกจากห้องอัดประมาณสัก ห้าโมงแลง เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย งานหินสำหรับใครหลายๆคน งานหินสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง แต่ที่ผ่านมาได้ครับ เป็นเพราะหยังครับ อาจารย์เอหรือทนายเอนี่ โปรดิวเซอร์ผู้ควบคุม เพิ่นกะว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งถือว่ามาเทื่อนี้นี่บ่ฮ้องไห้ มาเทื่อนี้เก่งขึ้นกว่าเก่า ได้ทำนอง ได้จังหวะ มันก็เลยเฮ็ดให้งานนี้นี่ง่ายขึ้นกว่าเก่าว่าซั่น เพราะอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งถือว่าเฮ็ดการบ้านมาดี ยังเหลืออีกหนึ่งผลงานเพลงครับ สำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้ยินจาก ทนายเอ เพิ่นว่าว่าอยากสะอัดทั้งสองเพลงให้มันแล้วพร้อมกัน แต่ว่าเวลามันบ่ได้เนาะ เหลือเพลงขายอ้อ อีกหนึ่งผลงานเพลงสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สำหรับเพลงเพชรชาวดินกะสิได้ฟังกันทั่วประเทศ ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ทุกโรงภาพยนตร์ของเมเจอร์ วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หกแปด นี่แน่นอนครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถือว่าผ่านไปด้วยดีสำหรับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่ได้เข้าห้องอัดไปเร็ว เร็วที่สุดตั้งแต่อัดเพลงมากก็ว่าได้บ่รวมกับการไปฟีเจอริ่งกับไรอันกาดบัณฑิตนะครับ คือเป็นผลงานเพลงของเจ้าของล้วนๆนี่ถือว่างานนี้นี่เร็วที่สุด ปกติอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งห้าหรือแปดชั่วโมงสูงสุด แต่มื้อนี้ใช้เวลาสี่ชั่วโมง ถือว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่มีพัฒนาการ หรือมีการพัฒนาขึ้นหลาย ดังที่ทนายเอเพิ่นได้เว้าไว้นั่นล่ะครับ เพลงนี้มันเป็นเพลงยาก แต่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะเฮ็ดได้ อย่างอาจารย์ตั้มเพิ่นก็ได้ออกมาเปิดเผยให้เฮาได้ฮู้แล้วว่าเพลงนี้มีห้าจังหวะ มีห้าทำนองในเพลงเดียว จะว่ายากก็ยาก ถ้าว่าง่ายก็ง่าย อยู่ที่โตศิลปิน ที่สิทำความเข้าใจกับมันเนาะพี่น้องเนาะ แต่อุ๋งอิ๋งทำได้ หลังจากที่เข้าห้องอัดมาหลายรอบ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเก่งขึ้นมีประสบการณ์ขึ้น สิ่งเหล่านี้มันถือว่าเป็นพัฒนาการครับ เป็นพัฒนาการเป็นการพัฒนาของโตอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่เรียนรู้ได้อย่างเร็ว กับจังหวะทำนองที่ได้รับมา คือได้รับโจทย์มาอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะเฮ็ดการบ้าน ถือว่ามื้อนี้เฮ็ดการบ้านมาดี มื้อแลงกะอย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้อง ไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจทางกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปทำการแสดงที่วัดบ้านโนนค้อบ่ อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ งานฟรีครับพี่น้อง ณ ขณะนี้อาญะแล้วละ ศาสตร์เต็มอาญะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็อย่าลืมอย่าพลาดครับ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้มีกลุ่มปิดบัตร หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ไรอันกาดบัณฑิตจะมาขึ้นเวทีฟิชเจอริงกับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง อย่าลืมอย่าพลาดครับ ไปส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมทีมงานชาวคณะนำกันเด้อครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่เข้ามาแย่ง ทางช่องไทยสีเกตชาแนล อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อพี่น้อง อย่าลืมอย่าพลาด เบิ่งแล้วกด ซับสไครบ์ คอมเมนต์มาให้กำลังใจด้วยเด้อครับเด้อในการเฮ็ดคลิปต่อไป พ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม